เมื่อเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขาเนี่ยได้รับของขวัญลึกลับในวันเกิดของเขา ซึ่งของขวัญชิ้นนั้นมันเนี่ยก็ทำให้เขาได้รับพลังวิเศษของพระเจ้ามาครอบครอง และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I Wanna Tell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 99 ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆได้พร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Seeker: The Dark is Rising กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่วิลเด็กชายชาวอเมริกันที่เขาเนี่ยมาเรียนอยู่ในประเทศอังกฤษและเขาเนี่ยก็กำลังเดินทางกลับบ้านหลังเลิกเรียนกับบรรดาพี่น้องของเขาทั้งพอลกับโรบินฝาแฝดชายเจมส์พี่ชายอีกคนและก็เกวนน้องสาวคนเล็ก และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางกลับอยู่นั้น ในตอนนั้นเองรถของคุณเกรทอนนายหญิงแห่งคฤหาสน์ฮันเตอร์โคมก็ได้ขับมาเทียบกลุ่มของพวกเขา และเมอร์รี่แมรี่อองบัตเลอร์ประจำบ้านก็ได้ส่งบัตรเชิญงานเลี้ยงคริสต์มาสที่คฤหาสน์ให้ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ตอบตกลงว่าพวกเขาเนี่ยจะไป โดยหลังจากนั้นพอพวกเขาเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่บ้านพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับแม็กพี่ชายคนรองที่กลับมาอยู่ในบ้านช่วงวันหยุดของมหาวิทยาลัย และแม็กเนี่ยก็ได้ขอยึดห้องนอนของวิลสัก 1-2 อาทิตย์เพราะเขาเนี่ยไม่สะดวกจะอยู่ในห้องใต้หลังคา ทำให้วิลเนี่ยจึงต้องไปอยู่ห้องใต้หลังคาแทนโดยที่เถียงอะไรพี่ไม่ได้เลย และต่อจากนั้นในเช้าวันต่อมาวันนี้เนี่ยก็ได้เป็นวันเกิดครบรอบ 14 ปีของวิล โดยชาวนา2คนยังจอร์จกับดอสันพวกเขาเนี่ยก็ได้เอาต้นคริสต์มาสมาส่งให้ที่บ้านครอบครัวสแตนตัน และทั้งสองเนี่ยก็ดูสนใจในตัววิลมากเป็นพิเศษ อีกทั้งยังบอกว่าคืนพรุ่งนี้เนี่ยจะมีพายุใหญ่เข้าด้วย ทำเอาแม่เนี่ยประหลาดใจเพราะท้องฟ้าเนี่ยมันสดใสมากดูไม่น่าจะมีพายุอะไรเลยสักนิด และวิลเนี่ยก็ได้ของขวัญที่เขาไม่อยากได้จากพี่ชาย3คนแต่เขาเนี่ยก็ดีใจมากเพราะเกวนเนี่ยให้นาฬิกาข้อมือที่เขาอยากได้ และเขาเนี่ยก็ยังอธิษฐานขอให้หิมะตกลงมาเยอะๆเหมือนที่บ้านเก่าของพวกเขาด้วย และพอตกดึกในคืนนั้นเองเหล่าบรรดาสมาชิกครอบครัวพวกเขาเนี่ยก็ได้มาวิดีโอคอลคุยกับสตีเวนพี่ชายคนโตที่ตอนนี้เนี่ยไปทำงานรับใช้ชาติอยู่ในกรม และสตีเวนเนี่ยก็ได้ส่งของขวัญมาให้กับทุกคนโดยของวิลเนี่ยก็พิเศษกว่าคนอื่นเพราะมันเนี่ยเป็นเข็มขัดหนังที่มีลวดลายแปลกแต่สวยดี และแล้วในคืนนี้หิมะเนี่ยก็ได้ตกลงมาจริงๆอย่างที่วิลขอพรเอาไว้ตั้งแต่แรก ตอนแรกเนี่ยเขาก็ดีใจที่หิมะโปรยปรายลงมาเบาๆแต่แล้วมันก็ได้ตกหนักมากจนเขาเนี่ยต้องลุกจากเตียงไปปิดหน้าต่างเพราะมันเนี่ยหนาวเกินไป และต่อจากนั้นในวันรุ่งขึ้น ในวันนี้ระหว่างที่วิลเนี่ยไปยืนรอรถเมล์อยู่ที่ป้ายเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าบนต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยมีนกอีกามาเกาะเต็มไปหมดจนมันเนี่ยดูน่ากลัว และตอนนั้นเองรถเมล์เนี่ยก็ได้มาพอดีทำให้เขาเนี่ยจึงรีบขึ้นรถออกไปก่อน โดยวิลเนี่ยก็ได้มาที่ห้างเพื่อจะหาซื้อของขวัญให้กับเกวน และเขาเนี่ยก็ได้จ่ายเงินซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนจะเดินมาจากห้าง แต่แล้วรปภ.2 คนเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาประชิดตัวแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินค่าของพร้อมกับขอให้เขาเนี่ยเดินไปคุยกันที่อื่น โดยวิลเนี่ยก็ได้ถูกกล่าวหาว่าขโมยของ โดยระหว่างที่วิลเนี่ยนั่งอยู่รปภ.ทั้งสองเนี่ยก็พูดจาแปลกๆทั้งรู้จักชื่อเขาแถมยังสั่งให้เขาเอาสัญลักษณ์มาให้ และตอนนั้นดวงตากับร่างกายของพวกรปภ.ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเหมือนสัตว์ร้ายจนวิลเนี่ยกลัวและก็ต้องรีบวิ่งหนีออกมา โดยรปภ.ทั้งสองเนี่ยก็ได้กลายเป็นอีกาหลายตัวที่บินไล่ตามเขามาแต่โชคดีที่วิลเนี่ยก็ได้พาตัวเองหนีหลุดมาได้แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ได้แผลจากรอยข่วนที่ไหลกลับมาด้วย และตั้งแต่ที่วิลเนี่ยซื้อของชิ้นนั้นเขาเนี่ยก็มีอาการแปลกไปโดยเขาเนี่ยเห็นภาพเคลื่อนไหวได้แล้วก็เห็นอะไรแปลกๆแถมยังรู้สึกสับสน ทำให้เขาเนี่ยก็ได้กลับมาที่บ้านก่อนจะขอคุยกับพ่อแต่พ่อเนี่ยก็กำลังยุ่งจนไม่มีเวลาคุยกับเขาเลย ทำให้วิลเนี่ยจึงได้แต่กลับขึ้นไปที่ห้องของตัวเอง โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นพอวันเวลาเนี่ยได้ผ่านล่วงเลยไปจนถึงวันงานเลี้ยง วันนี้เนี่ยครอบครัวสแตนตันพวกเขาเนี่ยก็ได้พากันไปที่คฤหาสน์ฮันเตอร์โคมด้วยกัน โดยวิลเนี่ยก็สนใจข้าวของในคฤหาสน์หรูมากกว่าอาหารเสียอีกและในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าแม็กกี้สาวที่เขาแอบมองที่โรงเรียนมาตลอดเธอเนี่ยก็ได้มาที่งานนี้ด้วย แต่พอวิลเนี่ยได้เห็นเจมส์เดินเข้าไปคุยกับเธอเขาเนี่ยก็หงุดหงิดมากจนต้องเดินออกจากคฤหาสน์ไปเพื่อไปสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อน โดยในขณะที่เขาอยู่ด้านนอกคฤหาสน์วิลเนี่ยก็ได้ถูกร่างสีดำขี่ม้าขาวตรงเข้ามาที่เขาและร่างนั้นมันเนี่ยก็ได้ขี่ม้าเข้ามาชนเขากลิ้งตกลงไปจากเนินเขาแถมยังพยายามมาตามฆ่าเขาให้ได้อีก อีกทั้งมันเนี่ยยังพูดถึงสัญลักษณ์ที่เขาไม่รู้จักอีกแล้ว และก่อนที่วิลเนี่ยจะถูกทำอะไรไปในจังหวะนั้นเกทอนเมอรี่แมนจอร์จและก็ดอสันก็ได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้ก่อนจะไล่ร่างนั้นให้กลับไปได้ โดยก่อนจากไปไอ้เจ้าร่างนั้นเนี่ยก็ได้โยนของบางอย่างให้กับวิลและมันก็บอกว่าพลังของมันเนี่ยจะกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นในอีก5วันนี้ด้วย และหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาในขณะที่วิลเนี่ยกำลังตกใจอยู่เมอรี่แมนเนี่ยก็ได้บอกให้วิลเนี่ยเดินข้ามมิติเวลาไปด้วยกันกับเขา ทำให้หลังจากนั้นวิลเนี่ยก็ได้ถูกพาเข้าไปยังห้องโถงราชาซึ่งเป็นที่ที่เมอรี่แมนบอกว่าพวกเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งและก็ปลอดภัยที่สุด และคนที่ไม่ได้รับเชิญก็จะเข้ามาที่นี่ไม่ได้ และในขณะที่วิลเนี่ยกำลังมึนงงและเขาเนี่ยกำลังปะติดปะต่อเรื่องราวเมอร์รี่แมนเนี่ยก็ได้บอกเขาต่ออีกว่าพวกเขาเนี่ยคือผู้พิทักษ์และวิลเนี่ยก็คือผู้พิทักษ์เหมือนกันแต่เขาเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์คนสุดท้ายที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ค้นหาสัญลักษณ์ โดยเหล่าผู้พิทักษ์นั้นก็ได้รับใช้เทพแห่งแสงสว่างส่วนร่างที่ไล่ล่าวิลก่อนหน้านี้มันเนี่ยคือคนขี่ม้าซึ่งเป็นข้ารับใช้อสูรแห่งความมืด และตอนนี้ความมืดเนี่ยก็กำลังเรืองอำนาจมากและวิลเขาเนี่ยจะต้องเป็นผู้ปลุกพลังแห่งแสงสว่างขึ้นมา และเมื่อเรามาถึงตรงนี้เมอร์รี่แมนเนี่ยก็ได้บอกกับวิลต่ออีกว่าเมื่อหลายพันปีก่อนได้เกิดสงครามระหว่างเทพแห่งแสงสว่างและอสูรมืดขึ้น โดยครั้งนั้นแสงสว่างเนี่ยเป็นฝ่ายชนะและก็สามารถช่วยโลกเอาไว้ได้ แต่ทว่าความมืดเนี่ยก็ไม่ได้ถูกทำลายไป และเพื่อเป็นการปกป้องพลังแห่งแสงสว่างสัญลักษณ์เนี่ยก็ได้ถูกแบ่งออกเป็น6ชิ้นก่อนที่พวกมันเนี่ยจะถูกนำไปซ่อน และคนที่จะเจอสัญลักษณ์ทั้ง6ก็คือผู้ค้นหานั่นเอง โดยอาการแปลกๆที่วิวได้เจอก็คือจิตสัมผัสถึงสัญลักษณ์เป็นครั้งแรกในวันเกิด14ปีของเขา และอสูรเนี่ยก็จะสัมผัสถึงเขาด้วยเหมือนกัน โดยวิวเขาเนี่ยจะต้องหาสัญลักษณ์ทั้ง6ให้ครบภายใน5วันก่อนที่มันเนี่ยจะบรรลุอำนาจสูงสุด โดยวิวเนี่ยจะได้คัมภีร์ที่มีเพียงผู้ค้นหาที่อ่านมันออกและมันเนี่ยก็เป็นตัวบอกหนทางค้นหาสัญลักษณ์ให้กับเขา โดยเมื่อฟังมาถึงตรงนี้วิวเนี่ยก็สับสนแล้วก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเลือกคนผิด ทำให้เกทอนเนี่ยจึงบอกว่าเขาเนี่ยคือคนพิเศษเป็นบุตรคนที่7ของบุตรคนที่7อีกที และนั่นเนี่ยก็ยิ่งทำให้วิวไม่เชื่อเพราะเขาเนี่ยเป็นลูกคนที่6ของพ่อแม่ ทำให้เมอร์รี่แมนจึงให้วิวได้เห็นจากลูกแก้วที่คนขี่ม้าให้มาว่าถ้าหากพวกอสูรได้รับชัยชนะโลกแห่งนี้มันยังจะต้องพังพินาศลงแน่ และหลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วตัวของวิลเขาเนี่ยก็ได้กลับมายังโลกปัจจุบันก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับมาที่บ้านโดยเหนือตัวมอมแมม โดยวิลเนี่ยก็รำคาญพี่ชายฝาแฝดที่เซาซีถามว่าเขาเนี่ยไปไหนมา ทำให้เขาจึงผลักพี่น้องทั้งสองกระเด็นด้วยพลังที่เขาเองก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนก่อนที่เขาจะรีบขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา โดยคืนนั้นวิลเนี่ยก็นั่งค้นข้อมูลทั้งคืนก่อนจะปริ้นออกมาให้พ่อดูในตอนเช้าโดยอ้างว่าเขาเนี่ยสนใจในทางฟิสิกส์ว่าความมืดเนี่ยจะเอาชนะความสว่างได้หรือไม่แต่พ่อเนี่ยก็บอกแค่ว่าไม่มีผู้แพ้หรือผู้ชนะในทางฟิสิกส์และก็บอกให้เขาเนี่ยไม่ต้องรู้เรื่องพวกนี้จะดีกว่า ทำให้วิลเนี่ยจึงกลับขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาและเขาเนี่ยก็พยายามจะปีนขึ้นไปหาของบนชั้นแต่ก็เกิดพลัดตกลงมาข้อเท้าแพลงทำให้แม่เนี่ยจึงต้องตามหมอมาให้ตรวจเขาที่บ้าน และเมื่อหมอมาถึงวิลเนี่ยก็รู้ในทันทีว่าเขาเนี่ยคือคนขี่ม้าที่ปลอมตัวมา โดยคนขี่ม้าเนี่ยก็พยายามโน้มน้าวให้วิลมอบสัญลักษณ์ให้กับเขา โดยพอวิลไม่ตกลงเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังทำให้ข้อเท้าของวิลหายเจ็บแล้วก็เจ็บมากขึ้นก่อนจะทำให้กลับมาเจ็บเท่าเดิมเพื่อทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างก่อนจะบอกให้วิลเนี่ยไปลองคิดดูและเขาเนี่ยก็ได้กลับออกไป โดยต่อจากนั้นวิลเนี่ยก็ได้เจอรูปเก่าในห้องใต้หลังคาโดยมันเนี่ยก็เป็นรูปเด็กทารก2คนที่มีชื่อของเขาอยู่ ทำให้แม่เนี่ยจึงเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยมีพี่ชายฝาแฝดที่ชื่อว่าทอม โดยในคืนหนึ่งที่มีพายุโหมกระหน่ำทอมที่เพิ่งอายุได้2อาทิตย์ก็ได้หายตัวไปและตำรวจเนี่ยก็ตามหาตัวเขาอยู่หลายเดือนแต่ก็ไม่ได้เจออะไรเลยทำให้พ่อกับแม่เนี่ยใจสลายมาก โดยพอเวลาผ่านไปหลายปีจึงไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้กันอีก และนั่นก็แปลว่าวิลเนี่ยคือบุตรคนที่7จริงๆและเมื่อได้ทราบแบบนั้นทำให้หลังจากนั้นวิลเนี่ยจึงได้ไปหาเหล่าผู้พิทักษ์ที่โถงราชาอีกครั้งและเขาเนี่ยก็ได้อ่านคัมภีร์ก่อนจะได้รู้ว่าสัญลักษณ์ทั้ง6ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บพลังแห่งแสงสว่างโดยสัญลักษณ์เหล่านั้นก็ประกอบไปด้วยสัญลักษณ์แห่งศิลาทองแดงเหล็กไม้น้ำและธาตุแห่งวิญญาณมนุษย์ที่ถูกซ่อนกระจัดกระจายไปตามกาลเวลา และตอนนี้วิลเนี่ยก็เจอสัญลักษณ์แห่งศิลาแล้วโดยมันเนี่ยอยู่ในจี้ที่เขาซื้อมาเป็นของขวัญให้กับเกวน และเขาเนี่ยจะต้องรวบรวมอีก5อันที่เหลือให้ได้ โดยก่อนกลับมาเมอรี่แมนก็บอกว่าวิลเนี่ยมีพลังที่เขาจะต้องเรียนรู้มันด้วยตัวเองในการที่จะสั่งแสงสว่างควบคุมไฟเคลื่อนย้ายวัตถุผนึกพละกำลังและก็ก้าวข้ามมิติเวลา และในขณะที่เมอรี่แมนเนี่ยกำลังพูดอยู่นั้นตัวของวิลเขาเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้ถึงสัญลักษณ์อีกอันที่โบสถ์ทำให้เขาเนี่ยก็เลยพาเหล่าผู้พิทักษ์ข้ามย้อนเวลากลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 13 ที่คาบเกี่ยวกับต้นศตวรรษที่ 14 ซึ่งทางเข้าสู่ศาลใต้ดินของโบสถ์เนี่ยก็ยังไม่ถูกปิดด้วยอิฐ และในขณะที่วิลเนี่ยยังไม่รู้แน่ชัดว่าสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ตรงไหนคนขี่ม้าเนี่ยก็ได้ส่งศัตรูในคาบสัตว์ดุร้ายมาขัดขวางพวกเขาทำให้ทางด้านของเหล่าผู้พิทักษ์พวกเขาเนี่ยก็ได้คอยสกัดและปกป้องวิลเอาไว้ ทำให้วิลเนี่ยจึงรีบค้นหาสัญลักษณ์ในคุกใต้ดินอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่เขาเนี่ยจะสามารถทำได้ ก่อนที่วิลเนี่ยจะใช้พลังเรียกไฟขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยมองเห็นโลงศพของโทมัสแตนตัน โดยพอเขาเจอสัญลักษณ์ในปากโครงกระดูกเขากับผู้พิทักษ์เนี่ยก็รีบวาร์ปกลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันทันที โดยเมอรี่แมนเนี่ยก็เล่าให้วิลได้รู้ว่าโทมัสบรรพบุรุษของเขาเป็นนายช่างฝีมือ โดยโทมัสเนี่ยก็ได้สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาอย่างลับๆและก็มีเพียงผู้ค้นหาเท่านั้นที่จะได้รู้ว่าสัญลักษณ์เนี่ยอยู่ที่ไหน โดยหลังจากที่วิลเนี่ยได้กลับมาแล้วในค่ำคืนหนึ่งเจมส์เนี่ยก็ได้ชวนแม็กกี้มาที่บ้านทำให้เธอเนี่ยก็ได้แสดงให้วิลเห็นว่าเธอเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ที่มีพลังและก็มาเพื่อปกป้องเขา ทำให้วิลเนี่ยก็เลยรู้สึกดีกับเธอมากขึ้นก็จะบอกเธอไปว่าเขาเนี่ยชอบเธอแต่เธอเนี่ยก็ชอบพอกับเจมส์อยู่ทำให้วิลเนี่ยก็เลยหัวเสียขึ้นมาอีกก่อนที่วิลเนี่ยจะออกจากบ้านเพื่อไปหาเมอรี่แมนด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่พิเศษและก็ไม่มีใครสนใจ แต่เมื่อเราออกไปเขาเนี่ยกลับถูกเมอรี่แมนบอกให้เลิกสนใจเรื่องผู้หญิงซะเพราะเขาเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้น ทำให้ทางด้านของวิลเขาเนี่ยจึงเดินออกมาด้วยความหงุดหงิดในใจแล้วก็ไปปลดปล่อยระบายความอึดอัดออกมาเป็นเปลวไฟ และในขณะที่วิลเนี่ยกำลังปลดปล่อยอยู่นั้น ตัวของเกวนเธอเนี่ยก็ได้เดินมาเห็นเขาพร้อมกับที่จู่ๆท้องฟ้าเนี่ยก็วิปริตแปรปรวนทำให้สองพี่น้องเนี่ยก็เลยข้ามมิติเวลาไปโดยไม่ทันตั้งตัว และพวกเขาเนี่ยก็ไปโผล่อยู่ในสงครามของยุคอดีต โดยวิลเนี่ยก็สัมผัสได้ว่าโล่ของนักรบคนหนึ่งเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ทำให้เขาก็เลยพยายามจะเอามันมาให้ได้ จึงได้ยอมแลกนาฬิกาข้อมือที่เกวนให้ จนเขาเนี่ยได้สัญลักษณ์ และก็พาเกวนกลับมาได้สำเร็จ และเมื่อกลับมาแล้วเมอรี่แมนที่เกทอนบอกให้เข้าใจในอารมณ์ของวัยรุ่นอย่างวิลเขาเนี่ยก็ได้มาปลอบใจ และก็บอกให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเขาเนี่ยจะทำได้อย่างแน่นอน และการที่วิลเนี่ยได้เจอสัญลักษณ์ถึง 3 อันแล้ว มันเนี่ยก็ทำให้ทางด้านของคนขี่ม้าเนี่ยโมโหขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าพลังของเขาเนี่ยจะกำลังแข็งแกร่งขึ้น แต่เขาเนี่ยก็ยังเรียกใช้ร่างลึกลับ ให้ช่วยไปเอาสัญลักษณ์มาจากวิลให้ได้อีกทางด้วย โดยที่ในตอนนี้ที่โลกปัจจุบัน พายุเนี่ยก็เริ่มรุนแรงขึ้น และหิมะเนี่ยก็ตกหนาไปทุกที่ โดยแม็กเนี่ยก็ได้ถูกคนขี่ม้าใช้พลังเข้าครอบงำเพื่อให้พูดจาให้เหมือนว่าเขาเนี่ยเกลียดวิล และตอนนั้นเองวิลเนี่ยก็เกิดสัมผัสได้ถึงสัญลักษณ์ทำให้เขากับแม็กจึงได้ข้ามเวลาไปด้วยกัน และแม็กเนี่ยก็ยังคงฉุนเฉียวใส่วิลไม่เลิก แล้วก็หาเรื่องทะเลาะกับน้องชาย จนวิลเนี่ยเผลอใช้พลังทำให้พี่กระเด็นไปกระแทกพื้น แล้วก็รีบปลีกตัวไปหาสัญลักษณ์ก่อน และวิลเนี่ยก็เกือบจะได้สัญลักษณ์ในระฆังมันแล้ว แต่แม็กเนี่ยก็ตามมาโจมตีเขาอีกทำให้คราวนี้เขาเนี่ยก็เลยกระแทกพี่ชายอย่างแรงจนสลบไป ก่อนจะเอาสัญลักษณ์มาไว้กับตัวได้ ซึ่งมันเนี่ยก็พอดีกันกับที่แม็กเนี่ยก็ได้สติ แล้วก็กลับมาเป็นปกติแล้วทำให้เขาเนี่ยจึงพาพี่ชายกลับมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่จอร์จกับดอสันพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาเดินเตร็ดเตร่ในยามค่ำคืน จนได้มาเจอเข้ากับคนขี่ม้าโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้พวกเขาจึงถูกฝูงอีกาของคนขี่ม้าทำร้ายเขาอย่างจัง และในขณะที่จอร์จกับดอสันเนี่ยกำลังถูกจัดการ ที่ทางด้านฝั่งครอบครัวสแตนตัน พวกเขาเนี่ยก็ตกลงกันว่าจะไปหลบพายุที่คฤหาสน์ตามคำชวนของเกรทอน โดยในคืนนั้นวิลเนี่ยก็ได้เจอเอกสารงานวิจัยเรื่องแสงสว่างและก็ความมืดของพ่อในถังขยะ จึงได้รู้ว่าพ่อของเขาเนี่ยก็ศึกษาเรื่องนี้ตอนที่ทอมหายตัวไป และพ่อเนี่ยก็ได้โทษตัวเองว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเขาที่ไม่ได้ดูแลลูกเพราะมัวแต่หมกมุ่นกับเรื่องนี้จนต้องเสียทอมไป และในวันต่อมาครอบครัวสแตนตันเนี่ยก็ได้อพยพกันไปอยู่ที่คฤหาสน์และแม็กกี้เองเนี่ยก็ต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยแล้ว และวิลเนี่ยจึงได้รู้ว่าจอร์จเนี่ยตายไปแล้ว ส่วนดอสันเขานี่ก็อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่พอสมควร และหลังจากเหตุการณ์นั้น ในเช้าวันถัดมา หลังจากที่วิลได้ตื่นขึ้น เขาเนี่ยก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าทุกคนเนี่ยถูกหิมะและน้ำแข็งปกคลุมไปหมด และตอนนี้คนขี่ม้าเนี่ยก็ขู่ให้เขามอบสัญลักษณ์ให้เพื่อแลกกับความปลอดภัยของทุกคนที่เขารัก โดยเมื่อวิลปฏิเสธเสียงแข็ง คนขี่ม้าเนี่ยก็ทำให้แท่งน้ำแข็งหล่นลงมาเพื่อทำร้ายคนอื่นๆทำให้วิลเนี่ยก็เลยผลักเกวนให้พ้นทางแท่งน้ำแข็งได้ จนทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมา แล้วก็พากันหลบหนีอย่างชุลมุน และก็โชคดีที่ไม่มีใครเนี่ยเป็นอะไร โดยคนขี่ม้าเนี่ยก็ทำอะไรวิวไม่ได้จึงได้ออกไปเรียกร่างลึกลับให้มาช่วยซึ่งปรากฏว่าร่างลึกลับนั้นก็คือแม่มดสาวแม็กกี้นั่นเอง โดยเธอเนี่ยก็ยอมช่วยคนขี่ม้าเพื่อแลกกับความสาวและความสวยที่เขาบอกว่าจะมอบให้เธอ และในตอนนั้นทางด้านของคนขี่ม้ามันเนี่ยก็ได้เสกมวลน้ำให้เข้ามาท่วมคฤหาสน์ทำให้วิวเนี่ยก็เลยหลงกลและก็ตามแม็กกี้ที่หลอกว่าจะพาเขาไปยังที่ปลอดภัยไป โดยเธอเนี่ยก็พยายามล่อให้เขาเชื่อใจเพื่อที่วิวเนี่ยจะได้เอาสัญลักษณ์ให้เธอ แต่วิวเนี่ยก็กลับไม่ได้หลงกลอีกทั้งเขายังได้สัญลักษณ์อันที่ 5 ซึ่งอยู่บนหลังคากระจกของคฤหาสน์มาอีกด้วย พอเป็นแบบนั้นทำให้ทางด้านของแม็กกี้เธอเนี่ยก็เลยถูกคนขี่ม้าทำให้แก่ลงทันตาเห็นก่อนที่ตัวของเธอจะจมหายไปกับกระแสน้ำ ส่วนทางด้านวิวและคนอื่นๆตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ยังปลอดภัยดีกันอยู่ โดยหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาทางด้านของวิวและผู้พิทักษ์พวกเขาเนี่ยก็ได้ไปยังโถงราชาโดยตอนนี้คนขี่ม้าเนี่ยก็ได้พลังสูงสุดไปแล้วแต่มันเนี่ยจะเข้ามาในโถงนี้ไม่ได้ทำไมมีใครเปิดรับมัน ทำให้ตัวของคนขี่ม้ามันเนี่ยก็เลยได้ปลอมเสียงเป็นครอบครัวสแตนตันและก็หลอกให้วิวเนี่ยเปิดประตูให้ก่อนที่มันจะสามารถเข้ามาในโถงราชาจนได้ และมันเนี่ยก็ได้ใช้ความมืดขู่เอาสัญลักษณ์และก็บอกว่ามันเนี่ยได้ขังทอมเอาไว้ในลูกแก้วมาตลอด14 ปีเพราะมันเนี่ยจับมาผิดตัว และเมื่อมันพูดเสร็จลูกแก้วเนี่ยก็ได้ถูกมันโยนจมหายลงไปใต้น้ำ และตอนนี้ผู้พิทักษ์ที่พยายามจะช่วยวิวก็ได้ถูกความมืดกลืนกินหายไปทีละคนทีละคน และไม่นานนักวิวเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าวิญญาณอิสระของเขาเองนั่นแหละคือสัญลักษณ์ชิ้นที่ 6 ที่เขากำลังตามหา และเมื่อได้รู้ความจริงแบบนั้นแล้วมันเนี่ยก็ทำให้วิวมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่เขาเนี่ยจะยืนหยัดขึ้นมาพร้อมกับพลังแห่งแสงสว่างในตัวและเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังนั้นกำจัดความมืดก่อนที่เขาจะสามารถจับคนขี่ม้าเข้าไปขังอยู่ในลูกแก้วได้และก็ได้จมมันลงไปใต้น้ำได้สำเร็จ และเมื่อนั้นความมืดและความเหน็บหนาวเนี่ยก็ได้พลันหายไปและเหล่าผู้พิทักษ์เนี่ยก็ได้กลับมาอย่างปลอดภัยรวมถึงจอร์จด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเกรทอนเนี่ยยังพาทอมกลับมาหาวิวได้ด้วย ทำให้พี่น้องฝาแฝดเนี่ยต่างดีใจมากที่พวกเขาเนี่ยได้เจอกันอีกครั้ง และหลังจากนั้นวิวเนี่ยก็ได้พาทอมกลับไปหาครอบครัวที่บ้านโดยทุกคนที่บ้านเนี่ยก็ตะลึงมากเมื่อพวกเขาเนี่ยได้เห็นทอม แต่พวกเขาเนี่ยก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีและทุกคนเนี่ยก็อบอวลไปด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Seeker The Dark is Rising โดยผมหลังจากที่ได้ดูก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังแนวแฟนตาซีอีกเรื่องเลยครับที่สนุกถ้าใครกำลังหาหนังมาดูในวันหยุดกับครอบครัวอยู่เรื่องนี้นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับดูได้ทุกเพศทุกวัยกันเลยจริงๆและในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 4.8 เต็ม 10 คะแนนเลยครับส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้เป็นสักที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่อง แล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ